การศึกษาทางธรรมเนี่ยซึ่งพระภิกษุสามเณรจำเป็นจะต้องเรียนอยู่แล้วก็คือคำสอนที่บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกรวมถึงภาษาบาลีที่เป็นหลักสูตรที่พระจำเป็นจะต้องศึกษา แต่ในวิชาของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียเนี่ยถือว่าเป็นคำสอนที่เอาจากพระไตรปิฎกนั่นนะมาประยุกต์ใช้ให้พระเนี่ยได้ศึกษาได้ง่ายขึ้น จริงๆโลกกับธรรมมันก็ที่เดียวกันนั่นแหละอยู่ตรงที่ว่าในส่วนทางโลกส่วนใหญ่จะมองโฟกัสสนใจในเรื่องที่เกี่ยวกับกายภาพ แต่ในเรื่องของคำสอนในทางธรรมเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณ มันเป็นตัวเสริมให้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีจิตวิญญาณที่ดี สามารถจะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ คนคนนั้นก็สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกได้อย่างมีความสุข ตรงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่สำคัญมาก มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้เลือกสรรมาแล้วเนี่ยเอาเฉพาะที่จำเป็นต้องรู้ เพราะว่าแนวคิดของคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าเป็นตัวศาสนา แต่มันเป็นวิถีชีวิต ดังนั้นใครก็ได้ที่อยู่ในโลกเนี่ย ถ้าฟังภาษาพูดออกเขียนได้อ่านได้เนี่ยนะสามารถจะเรียนคำสอนของ DOU ได้กันทั้งหมดเลย ที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เมตตาให้มีการสถาปนามหาวิทยาลัยนี้ขึ้นมานะโดยจุดประสงค์คืออยากให้คนที่อยู่ในโลกนี่แหละได้พบกับสันติสุขภายในชาธรรมกายก็คือถ้าแบบคนทั่วๆไปมาฟังกันเนี่ยอาจจะให้รู้สึกแปลกๆวิชาธรรมกายเป็นอะไรยังไงก็ต้องบอกวิชาธรรมกายเป็นวิชาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นวิธีการที่จะทำให้เราเข้าไปสัมผัสถึงสภาวะแห่งความเป็นกายซึ่งเต็มไปด้วยธรรมภายใน ดังนั้นเนี่ยคำสอนที่มีการประยุกต์แล้วโดยหลักสูตรของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะทำให้ผู้ที่มาเรียนสามารถที่จะจัดการกับความคิดว่าทำอย่างไรตัวเขาเองนั้นจะได้ไปสัมผัสถึงสภาวะซึ่งอยู่ภายในได้ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็คือการเอาธรรมะนี่แหละ ไปสู่ใจของมหาชน หลักสูตรของ DOU ตัวที่สำคัญที่สุดคือหลักสูตรเกี่ยวกับการทำสมาธิอย่างอื่น วิชาอื่นเป็นตัวเสริมให้การทำสมาธินั่นนะได้นิ่งมากขึ้น โลกกับธรรมมันคู่กันอยู่แล้ว การศึกษาทางโลกกับทางธรรมมันต่างกันตรงที่ว่าทางโลกเนี่ยเรียนไปเพื่อให้ใช้ชีวิตได้ เอาตัวรอดได้ แต่วิชาในทางธรรมเนี่ยเป็นตัวเสริมช่วยยกระดับใจ ให้ผู้ที่อยู่ในทางโลกนี่แหละ สูงขึ้นดังนั้นสองอย่างนี้จะเกื้อกูลกัน แต่บางครั้งบางทีมนุษย์ลืมไป ในเชิงวิชาทางโลกจะเน้นในเรื่องกายภาพ วิชาทางธรรมเน้นในเรื่องของจิตวิญญาณ เพราะมนุษย์เองเถียงไม่ได้นะมันประกอบด้วยสองส่วนกายกับใจ แต่ถ้าเรียนทางโลกและทางธรรมคู่กันเนี่ยจะถือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบมากสองอย่างเนี่ยมันค้ำอยู่ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้นั้นก็ขอเชิญชวนเนาะมาเรียนวิชา DOU กัน จะได้เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม ถือว่าเป็นผู้แนะนำแล้วกันในเรื่องของการ วิชาเกี่ยวกับการทำหน้าที่กัลยาณมิตร คือแค่ต้องการอยากจะส่งต่อความรักให้กับผู้อื่นแค่นั้นเอง ว่าเราปรารถนาอยากจะให้คนอื่นมีความสุข ดังนั้นการมาเป็นส่วนหนึ่งทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ได้แชร์แบ่งปันมุมมองกับผู้อื่นด้วย เพราะเนื่องจากว่าตัวเองก็อยากเป็นที่รักนะ แล้วก็ในส่วนของวิชานี้มันมีหมวดหนึ่งซึ่งต้องถือว่าสำคัญมากในยุคนี้คือในเรื่องของการสื่อสาร และเป็นการสื่อสารในเชิงบวกที่จะทำให้คำพูดของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น มนุษย์ทุกคนต้องการความรักต้องการเป็นที่รักวิชาที่ให้มารับผิดชอบอยู่ตรงนี้ก็ช่วยเสริมให้ได้กับตรงนี้ใครอยากจะมาพบเจอกันและมาเรียนรู้ศึกษาในวิชาการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ได้รู้ว่าจะมีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยนี้ขึ้นมารวมถึงได้เป็นคนหนึ่งที่ได้เดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไปในตอนที่จดจะทำสัญญาอะไรกันไปแบบนั้น คือได้เห็นความทุ่มเทมาตั้งแต่แรกของทีมงาน หลักสูตรเอ่ยอะไรเอ่ยก็พยายามจะปรับเพื่อให้หลักสูตรเนี้ยเข้ากับยุคกับสมัยนี้ เพราะว่าคำสอนของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นคำสอนที่นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ไม่มีมหาวิทยาลัยไหนที่พยายามจะมีเป้าอยู่ตรงนั้น เอาแค่ว่าแบบเอาตัวรอดได้ ในการใช้ชีวิตได้ ซึ่งบางคนก็บอกว่าแค่นี้ก็คือความสุข สุขจะมากกว่านั้น ถ้าเกิดว่าตัวเราเองเป็นประโยชน์กับตัวเรา กับโลกต่อพระพุทธศาสนา เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ความเชื่อของศาสนาต่างๆ ต่างก็เห็นตรงกันอยู่ว่าโลกไม่ได้จบกันแค่ชีวิตนี้ มีชีวิตหลังความตายอยู่ ถ้าเกิดใครเห็นประโยชน์ของผู้ที่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุคคลที่ถือว่าเป็นคนดีที่โลกต้องการเกิดขึ้น สามารถจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมเป็นกองทุนสร้างคนดี ในวาระที่ครบ 20 ปีของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็หวังว่ามหาวิทยาลัยนี้จะอยู่ต่อไปตราบนานเท่าที่โลกนี้ยังอยู่นะแล้วก็มีการพัฒนาหลักสูตรให้ยิ่งขึ้นไป แต่ว่าหลักเกณฑ์หลักการก็เหมือนเดิมอยู่ก็คือเป็นธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ไว้ ใครที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สิ่งนี้ให้เกิดขึ้นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตสามารถจะมาร่วมบุญสร้างคนดีกันได้กับ DOU มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย